ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วยบักขามส้มบ้านขามหนองกี่สำหรับผู้ที่มีดนตรีในหัวใจบ่จำกัดวัยและอายุมื้อนี้บ่ได้เล่นดนตรีเด้อครับกะมาแกงปลานะครับเบิ่งแกงปลากินอยู่เถียงนาครับผมอันดับแรกนะครับแกงก็ต้องใส่เกียร์ก่อนครับนี่ครับใส่เกียร์
พ่อเล็ก
ใส่เกียร์ก่อนใส่เกียร์เรียบร้อยแล้วก็
ขาอะไรอยากใส่น้ำอ่ะ
เอา เอาหัวจิงไข่ใส่หลายอยากใส่น้ำเอาใส่เลยอย่าใส่หลายลูกมันสิเค็มนี่ใส่เกียร์น้ำครับผมแล้วก็บัดนี้ก็ใส่ข่า
ขาเล็กดูอยากใส่น้ำขาเล็กหลายยังว่าทัน
ครับผมใส่เกียร์ใส่ข่าใส่ตะไคร้
หลายอย่างยังว่าทัน
อันนี้ก็เป็นใส่ตะไคร้ใส่ข่าด้วยครับเพราะว่าข่าก็น้องชายปลูกไว้เองตะไคร้ก็ปลูกไว้เองครับใส่ข่ากับเกลือก่อนนี่ครับเดี๋ยวก็มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับผม
เฮ้ยไฟใหม่ด้วย
ใส่ส้มมดแดงเลยนะครับบัดนี้เบิ่งเอาพี่น้องจักสิแซ่บบ่แซ่บแต่ว่าระดับเชฟนี่แซ่บอยู่แล้วครับผมนี่แหละเชฟ
ตามด้วยส้มนาว
นี่นี่แหละเชฟครับ
หมดเลยครับ
เชฟใหญ่เซียนสว่างแอร์หาปลาก็เก่งเฮ็ดอีหยังเก่งเบิดยกเว้นอยู่อย่างเดียว <laughs> บ่ฮู้
ไม่หันแรก
ใส่บักขามครับผม
มันค้ำอย่างเขาเรียกมาค้ำอย่าง
บักขามส้ม
บอก
ครับใส่บัก
ไม่หันแรก
ใส่บักขามส้มของแซ่บ <laughs> กินหญ้าบ่อิ่มนี่ครับพี่น้อง <coughs> ปลาคั่วเรียบร้อยแล้วครับผมเบิ่งเซียนฝนมีดระดับเซียนฝนมีด <laughs> จุ่มใส่เลย
ว้ายจำปูปี
เบิ่งขั้นตอนครับพี่น้องใส่ไปแล้วครับ นี่ครับหลังจากใส่ไปแล้วครับบ่ต้องคนเด้อครับเซียนว่า คันคนแล้วเดี๋ยวมันสิคาว บ่ต้องคนปล่อยให้มันสุกปล่อยให้มันเดือดไปเลยครับ
บ่มีในตำรา ในการคนข้าว
เอ้ยเดือดบักคักเลยครับพี่น้องเดือดฟดบุกๆเลยเนี่ย หอมหอมบ่ทันใส่แต่ใบกะเพราครับผม เครื่องปรุงซุอย่างใส่เบิดแล้ว ผงนัวน้ำปลาใส่ไปหน่อย เอ้ยพี่น้องเบิ่งเดือดเบิ่งมันเดือด เดือดเอาจริงเอาจังเลยครับผม ต้มปลาหม้อนี้ก็โอ้ย แซ่บ แซ่บบักคัก แกงปลาแบบอีสานครับก็มีน้ำมีเกลือ มี ข่ามีตะไคร้ มีบักพริก แล้วก็ มีใบกะเพรามีมดแดง มีส้มบักขาม แล้วก็มี ต้นหอมผักชีครับโรย
พอแล้ว
เอาใครกินข้าวเหนียวใครกินข้าวผัด